คลิปนี้ก็จะมาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นซาวนะจ้า ก็คือต้มน้ำให้มันเดือด ที่ก่อนอื่นก็ต้องลงกะปิ เอากะปิลงก่อน กะปิ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยผัก หอมทุบ ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วแต่ไผสิมักเด้อ แล้วแต่ไผว่ามักแบบใส่กระชายก็ใส่ หรือสิใส่ข่า ขึ้นอยู่นำความชอบของคนแต่ละคน อันนี้ ขอเปิดปลาร้าก่อนแป๊บหนึ่ง ปลาร้าซื้อมาใหม่ เพราะว่าของเก่ามันเบิด คันใส่ปลาร้า ใส่ปลาร้าแบบต้มไว้ ปลาร้าของบ้านเฮาแล้วย้านรสชาติมันเปลี่ยน ก็เลยต้องใส่ปลาร้าขวดก่อน ปลาร้าที่เขาเอามาขายน่ะ พอดีบ่ได้หันหน้ากล้อง เทลงไปตามใจชอบ มักเค็มมักนัวเลิกก็เทลงไปเลย ปกติเขาสิปรุงด้วยช้อนโต๊ะนั่นล่ะ แต่ว่าอันนี้คือบอกว่าแล้วแต่ความมักนัวมักหยัง ก็จั่งคนกัน คนไป เดี๋ยวมันสิเกิดฟอง เฮาบ่ต้องการตักฟองออก เฮาก็สิคนไปเรื่อยๆ ส่วนเครื่องปรุงต่างๆ ก็สิมีผงนัว น้ำตาลนิดหน่อย ขึ้นอยู่กับว่าไผสิมักหวานบ่หวาน แต่ว่าก็ธรรมดา เพราะว่าหวานไปมันก็สิบ่แซ่บเนาะ เฮาก็ต้มจนว่าให้มันเดือดพู้นละ น้ำข้าวปุ้นซาวนี่มันสิเฮ็ดง่ายอย่างหนึ่ง มันสิบ่คือน้ำข้าวปุ้นทั่วไปหรือน้ำขนมจีน น้ำยาขนมจีนทั่วไป เพราะว่าอย่างอื่น คันกะทิไหนสิไปใส่กะทิคั่วกะอิหยังให้มันแตกมัน อันนี้เลยเฮ็ดแบบว่า เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเป็นคนมักข้าวปุ้นซาว กล้องมันก็สิบ่ค่อยนิ่งปานใด เพราะว่าถ่ายจากข้างหลัง เสร็จแล้วเฮาก็จั่งสิรอให้มันเดือดก่อนสักพักหนึ่ง เพราะหอม ตะไคร้ ใบมะกรูด ให้มันสลบแหน่จักหน่อย เฮาบ่ต้องไปเอาให้มันเละแฮง เพราะว่าพอให้มันหอมๆ ออกมา จากนั้นก็จั่งเพิ่มน้ำตาลลงแหน่จักหน่อย เพราะว่าชิมเบิ่งแล้วนะ มันสิบ่ออกรสหวาน ต้องหวานปะแล่มปะแล่ม เค็มนิดๆ หวานปะแล่มปะแล่ม เว้าไทยแหน่ ศัพท์ลาวแหน่ โอ้ย รอให้มันเดือด บ่ให้มันเกิดฟองก็คนไว้ ก็ตั้งไปจัก 5 หรือ 10 นาที เอา 10 นาทีก็คือจั่งยกลง ไปเตรียมให้มันเย็นจักหน่อย ใบมะกรูดเพิ่มไปอีกเพื่อความหอม